กระผมในนามโรงเรียนเทศบาล Huaiyodcity Trang ขอขอบพระคุณท่านที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีปิดการแข่งขันกีฬาสี ประจำปี 2559 ในทุกๆคน ความอุตสาหะ และการร่วมกันแก้ปัญหาของเราสำเร็จในครั้งนี้ สามารถคัดตัวแทนนักกีฬาเทศบาลตำบลห้วยยอด และโรงเรียนเทศบาล Huaiyodcity Tra ต่อไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอกราบเรียนเชิญท่าน ได้กรุณามอบถ้วยรางวัล แก่นักกีฬา นักกรีฑา และกล่าวให้โอวาท กล่าวปิดการแข่งขันกีฬาสี ของโรงเรียนเทศบาล Huaiyodcity Tra เหลืองเพลงเกมครั้งที่ 20 ประจำปี 2559
ชนะเลิศ กีฬาแชร์บอล ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 4 ได้แก่คณะสีชมพู
นั่นฝั่งนู้น ฝั่งนู้นเลย เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เออ เออ มองกล้องเลย สวย สวย สวย
ชนะเลิศกีฬาฟุตบอลชาย ประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 ได้แก่ สีม่วง ครูสาวยิ้มเลย
มองกล้องเลยครับ เออ
ต่อมา ค่ะ และลำดับต่อไปนะคะ เป็นการสรุปผลเหรียญ สีฟ้า ระวังกางเกงหลุดนะคะ เอากางเกงเพื่อนมาใส่ตอนเช้าอยู่สวย วันนี้แปลงร่างตอนบ่าย ชนะเลิศคะแนนรวมกรีฑาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ถึง 6 ได้แก่ สีเขียว ชนะเลิศคะแนนรวมกรีฑา ต่อไปนะคะ มาถึงถ้วยรางวัลที่ทำให้ทุกคนตื่นเต้นและ เด็กเราเก่งนะคะ รีบออกมาเลยค่ะ ไม่เจ้าเกี่ยงกันนะคะ และมาถึงรางวัลชนะเลิศคะแนนประเภทขบวนพาเหรดเลยค่ะ
โอเค
บอกว่าทิ้งทวนก่อนที่จะจบม.3 นะคะบางคน
ท่าน ดิฉันมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่มาเป็นประธานในพิธีปิดการแข่งขันกีฬาสีเหลืองแดงเกมครั้งที่ 20 วันนี้ ขอแสดงความชื่นชมต่อคณะกรรมการจัดการแข่งขัน ลุล่วงไปได้ด้วยดี ท่านที่ได้ช่วยกันให้การจัดการแข่งขันเป็นไปด้วยความเรียบร้อย การคุ้มครองให้ทุกท่านโชคดีในโอกาสนี้ ก็ต้องขอ ขอบคุณท่านผู้ปกครอง บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วดิฉันขอ
เกมครั้งที่ 20 ค่ะ นะคะจะเป็นการ ปุ้ง ซ้าย ขวา เลยค่ะ
จับมือเลยจับมือเลย
ประสานมือกันเลยค่ะ มั่นคง จากไปแล้วครั้งหนึ่ง อย่าได้ลืมเลือนสัญญากันไว้อย่างไร ขอ ก้าวไปเสริมสร้างความดี อ้าวช่วยกันร้อง สัญญาร่วมกันนะคะว่าในปีการศึกษา 2560 นะคะ เราจะเจอกันที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่บริเวณสนามโรงเรียนเทศบาล Huaiyodcity Trang ของเรา เราเคยได้มา คอยรักดวงใจ มั่นในคำสัญญา
นี่มาได้เลย ที่ปกติมาได้เลยมา มึงเข้าไปได้ข้างใน เดี๋ยว เดี๋ยว
ขายของนะ นั่นคือสัญญาของเรา สามัคคีชุมนุม
ได้ ได้ ได้